ตอนนี้คือจะมีแขกดำมีแขกนวลแล้วก็มีแก้วกลางดงค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีข้าง
ขายดีที่สุดนี่เป็นพันธุ์อะไรพี่
ก็คือลูกค้าเข้ามาเขาจะบอกว่ากรอบหมดเลย เขาจะมาเลือกเอาเลยก็บอกว่า10
อ๋อ
บาทเข้าไปเลือกเอาเลย
ครับ
จะชอบนี่จะใช้เป็นน้ำหมักค่ะ
เป็นน้ำหมักใช่ไหมพี่
แรกๆก็จะปรุงดินก็ใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือนมาปรุงค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นก็คือน้ำหมักอย่างเดียว
ครับ
ค่ะ
350ต่อนั้น
สำเร็จเลยค่ะ
ครั้งเดียวสำเร็จเลย
ครั้งเดียวค่ะ
ไม่มีล่ำไรไม่มีสั่งเพิ่มไม่มีตาย
ไม่มี ไม่ค่ะ
โอ้ถือว่า
ครั้งเดียวนี่คือ350 บาทนี่คือ100 ต้น
ครับ
100 ต้นแล้วก็มา
ครับสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาวันนี้ก็มาพบกับนัดอีกเช่นเคยกับเกษตรฟาร์มยุคใหม่นะครับ วันนี้นัดก็จะพาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับมาเยี่ยมชมนะครับ สวนเกษตรแบบผสมผสานอีกหนึ่งสวนนะครับ ที่ขึ้นชื่อของตำบลแสนสุขแล้วก็ มีการปลูกพืชผักแบบผสมผสานต่างๆนะครับ และที่โดดเด่นมากนะครับก็คือเรื่องการปลูกผักกูดนะครับ เป็นพืชที่หลายๆคนนะครับนิยม นะครับมารับประทานกันเป็นส่วนมากนะครับ
มา
ส่วนพิกัดวันนี้นัดก็พามาอยู่ที่ บ้านแสนสุขตำบลแสนสุข อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ส่วนจะมีที่มาที่ไปนะครับในการปลูกผักกูดนะครับเดี๋ยวนัดจะพาไปรู้จักกับพี่ศิรินะครับ
เดี๋ยวคน
ผู้ที่เป็นเจ้าของสวนแปลงผักกูดขนาดใหญ่แห่งนี้นะครับ
อ้อมจะพูด
ว่าก่อนพี่เขาจะ ปลูกได้ประสบผลสำเร็จเนี่ยพี่เขามีที่มาที่ไปในการปลูกแบบไหนยังไงนะครับ เดี๋ยวไปรู้จักกับพี่ศิริกันเลยนะครับไปกันเลยครับผม ครับสวัสดีครับพี่
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับขออนุญาตพี่แนะนำตัวเองให้เพื่อนๆรู้จักอีกครั้งหนึ่งครับพี่
ค่ะ
ชื่อพี่อะไรครับ
ชื่อพรชนิดไพลินนะคะ
ครับ
หรือว่าสิริไส้เดือนฟาร์มค่ะ
ครับ
ชื่อตามเฟซบุ๊กนะคะ
ครับพิกัดวันนี้เราอยู่ที่ไหนพี่
อยู่ที่บ้านท่าลาดตำบลแสนสุขอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ครับ วันนี้นะครับนัดนะครับก็ต้องขออนุญาตให้พี่สิริเนาะ พาเพื่อนๆนะครับให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกผักกูดแล้วก็การทำเกษตรแบบผสมผสาน
ค่ะ
พื้นที่นี่มีทั้งหมดประมาณกี่ไร่พี่
ที่เราทำก็จะอยู่ที่ประมาณ2 ไร่ค่ะ2 ไร่ก็เหลือไว้ส่วนหนึ่งก็จะเป็นที่นาค่ะ
ครับ
ก็ที่ทำจริงๆก็จะประมาณไร่กว่าๆจ้ะ
ไร่กว่าใช่ไหมพี่ เอาในพื้นที่การจัดการของพี่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยในพื้นที่2ไร่พี่มีการแบ่งโซนยังไงมั่งพี่ปลูกผักกูดเท่าไรปลูกพืชผักอะไรยังไงพี่
2 ไร่นะคะจะมีผักกูดอยู่ประมาณ2 งานค่ะ
ครับ
2 งาน ในสองงานนี้จะมีมะละกอแล้วก็มะเขือแล้วก็มีพริกค่ะ
ครับ
ผสมอยู่ด้วยแล้วก็มีกล้วยค่ะ
ครับ
รวมๆกับผักกูดเนาะค่ะ จากนั้นก็จะเป็นผักแปลงค่ะผักใบที่เราปลูกเป็นใบเป็นแปลงสำหรับออกขายหน้าร้านหน้าฟาร์ม
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
อืมก็คือแล้วเรื่องระบบน้ำล่ะพี่
ระบบน้ำก็คือใช้น้ำบาดาลค่ะ
ครับ แล้วลักษณะการให้น้ำเราใช้เป็นลักษณะการให้น้ำแบบไหนครับเป็นสายยางเป็นสปริงเกอร์เป็นยังไงครับ
ให้น้ำก็คือส่วนผักกูดก็จะเป็นสปริงเกอร์ค่ะ
ครับผม ก็คือเราระยะห่างของเรื่อง สปริงเกอร์หัวน้ำล่ะครับพี่
หัวน้ำนี่อยู่ประมาณ อาจจะ มันจะอยู่ที่ว่าตรงหัว เขาเรียก
หัวสปริงเกอร์หัวแรก
ท่อเนาะ ค่ะหัวแรกกับหัวสองนี่คือจะห่างหน่อยค่ะพอสามมาสี่มาก็ค่อยเว้นระยะเข้าไป
ครับ อ๋อก็คือแล้วแต่รัศมีปลายน้ำ
พอดี ใช่ค่ะ
อ๋อหรือว่าแรงดันของ
ของ
มอเตอร์เราอีกทีหนึ่ง
ค่ะใช่ค่ะอยู่ที่ว่าท่อใหญ่ท่อเล็กด้วยค่ะ
อืม ครับ
ถ้าท่อเล็กมันก็ไปได้ไม่เยอะ
อื
ค่ะต้องท่อให้ได้ระบบของ
มครับ โอ้โห แล้วทีนี้ระยะห่างการปลูกแล้วพี่ผักกูดเนี่ยมันมีระยะห่างการปลูกแบบไหนยังไงพี่
ถ้าระยะห่างการปลูกนะคะแต่ประมาณ ตารางเมตรหนึ่งนะคะตารางเมตรหนึ่งให้ได้ประมาณ5
ครับ
ต้น 5-6 ต้นค่ะ
ก็คือเฉลี่ยเอาเลย
เฉลี่ยเลย
20 เซน30 เซนประมาณนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ5 ถึง 6 ต้น
อืม แล้วทีนี้ ก้อนเราจะนำพันธุ์มาปลูกเนี่ยเอาเป็นที่ดินว่างๆเริ่มแรกทำยังไงพี่
ค่ะ เริ่มแรกว่างๆตอนที่มาลงวันแรกเลยนะคะที่ย้ายมาอยู่ตรงนี้ก็คือจะเป็นช่วงพฤษภาก็คือวันที่1วันแรงงาน
ครับ
ดินนี่แห้งแข็งแข็งมากๆค่ะ
ครับ
แข็งจนรถไถเขาไถไม่เข้านั่นแหละค่ะ
ครับ
ค่ะก็เลยพอ เอาเริ่มมาอยู่ก็ รดน้ำดินก่อนนะคะแล้วค่อยปลูกผักกูดค่ะ
ครับ
พอปลูกผักกูด ปลูกไปสักระยะหนึ่ง ยังไงก็ไม่สวยไม่งามคือผักกูดจะเหลืองค่ะเหลืองก็คือที่ดินตรงนี้เขาจะเอาดินที่อื่นมาถมแล้วมันไม่มีธาตุอาหาร
อืม อ๋อ
ค่ะก็เลยใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือนที่เราผลิตเองค่ะมาใส่
ครับ
ค่ะพอเราเอาปุ๋ยมูลไส้เดือนที่เราร่อนเสร็จใหม่ๆแล้วมาใส่
อืม
แล้วเขาก็จะมีตัวเล็กตัวน้อยที่ติดมากับ
ครับ
มูลไส้เดือนค่ะแล้วก็มาขยายพันธุ์ที่นี่ค่ะพอขยายพันธุ์เสร็จ
ครับ
เขาก็จะออกลูกออกหลานค่ะกินข้างในขึ้นมาขับมูลข้างบน
อืม ครับผม
ก็คือปุ๋ยจะวนเวียนอยู่ตรงนี้เลย
ครับ
จ้ะที่เหลือเราก็จะใส่เป็นขี้วัวขี้ไก่ค่ะที่ใส่เข้าไปก็จะเป็นอาหารของไส้เดือนอีกด้วยแล้วก็อาหารของต้นผักกูดด้วยค่ะ
อื
ค่ะ
และทีนี้ก่อนหน้าที่พี่จะมาริเริ่มในการปลูกผักกูดเนี่ย พี่มีอาชีพอะไรทำอะไรมาก่อนครับพี่
เปิดร้านซักรีดค่ะอยู่กรุงเทพ
เปิดร้านซักรีดอ๋อ
ค่ะ เปิดร้านซักรีด
ก็คือกลับมาจากกรุงเทพ
ค่ะ ก็คือตอนนั้นอยู่กรุงเทพเปิดร้านซักรีดนะคะก็เลยเราแบบว่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ว่าได้เนาะค่ะ
ครับผม
เงินไม่พอทีนี้ก็เลยลูกก็เลยแนะนำให้ไปเอาไส้เดือนมาเลี้ยงค่ะ
อืม
ก็เลยได้ไส้เดือนมาก็ไม่เยอะประมาณ15ตะกร้าผลไม้ค่ะ
ครับ
ก็ไปเลี้ยงข้างหลังของร้านซักรีดค่ะ
ครับ
พอเลี้ยงเสร็จได้ปุ๋ยแล้วก็ออกมาขาย พอออกมาขายมันก็ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าทีนี้ค่ะ
ครับ
เขาใส่ไม้ดอกไม้ประดับของเขามันสวยก็เลยคิดว่า เอาไปทำที่บ้านดีไหมแบบนี้เพราะว่าอยากให้ที่บ้านลดละเลิกการใช้สารเคมี
อื
ก็เลยได้ตัวนั้นแหละคิดจะหันกลับมาอยู่ที่บ้าน
ม ครับ อืมเอาทำไมแนวคิดแรกทำไมพี่ถึงเลือกเป็นผักกูด
ก็คือแนวคิดแรก ก็คือพูดตรงๆก็คือไม่เคยกินไม่เคยรู้ว่าผักกูดมันเป็นยังไงไม่เคยกินเลยไม่รู้ด้วยซ้ำว่ายอดมันเป็นยังไง
ครับ
ก็เลย search ในอินเทอร์เน็ต ทีนี้เขาเลยบอกว่าผักกูดปลูกแล้วรวยแบบเงียบๆเขาว่าอย่างนี้ก็เลยคิดอยากลอง
ครับ
อีกอย่างก็คืออยากเอาพืชต่างถิ่นมาลองปลูกในพื้นที่แล้งๆแบบนี้ด้วยว่ามันจะรอดไหม
ครับ
ด้วยความที่ว่าเราท้าทาย
ครับ
กับสภาพอากาศท้าทายกับคนแถวนี้เขาไม่เคยเห็นพืชต่างถิ่น
ครับ
ก็เลยคิดว่าจะเอามาปลูกก็เลยสั่งมา100ต้น
ครับ
100ต้นก็ไปพักไว้ที่ร้านซักรีดประมาณ2 อาทิตย์แล้วค่อยได้กลับมาปลูกค่ะ
ครับ
จ้ะก็จาก100ต้นก็ขยายออกมาเรื่อยๆแล้วก็ขายต้นพันธุ์เรื่อยๆค่ะ
มันเป็นพันธุ์อะไรพี่
ผักกูดอันนี้ถ้ามันจะถามว่าพันธุ์อะไรมันจะมีอยู่แค่นี้แหละค่ะถ้าเราปลูกที่ร่มลำไรอย่างปลูกใต้ต้นยางนาใต้ต้นอะไรที่มันร่มๆแล้วก็ได้น้ำ ความชื้นดีเขาก็จะยอดใหญ่
อืม
ค่ะ
ก็เปรียบเสมือนว่าถ้ามันก็คือถ้าภาษาชาวบ้านเราก็คือมีผักกูดป่ากับผักกูดเลี้ยงเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เราก็เรียกว่าเป็นผักกูดเลี้ยงเนาะพี่เนาะ
ค่ะค่ะ
อืมผักกูดป่ามันก็อยู่ตามคลองตามห้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ถ้าอยู่ ค่ะ ถ้าอยู่ในร่มยอดก็จะใหญ่ แต่ถ้าอยู่กลางแจ้งยอดก็จะประมาณนี้
อืม
สวยประมาณนี้งามประมาณนี้ค่ะ
อืมครับผม
ค่ะถ้าอยู่ในร่มนี่อู้ยอดใหญ่มากเท่านิ้วมือค่ะเมื่อก่อนก็อยู่ในร่มเหมือนกัน
อืม ครับ
ค่ะก่อนที่จะย้ายมาอยู่นี่
อ่ะไป เดี๋ยวพาพี่น้องไปชมนะพี่ว่ามันมีส่วนไหนยังไงกันบ้าง
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นส่วนของผักกูด
จ้า
ครับ แล้วเวลาเราเก็บนี่เราเก็บทุกวันหรือว่ายังไงพี่
ส่วนมากจะเก็บทุกวันค่ะ
ครับ
เมื่อเช้าก็เก็บได้25กิโลค่ะเป้าหมายอยู่ที่30กิโลแต่ว่ามันไปไม่ถึงค่ะ
อู้ ครับ
ก็ได้แค่ 25
ได้ เราไปขายนี่กิโลละเท่าไหร่พี่
50 บาทค่ะไปส่งลูกค้าอย่างเดียวเลยค่ะไม่ได้ไปขายค่ะ
ครับ 5 3 15 1,500
<laughs> ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ง่ายๆเลยวันหนึ่งวันละ30 โล
จ้า
เป้าหมาย
ค่ะ <laughs> เป้าหมายก็อยากได้ประมาณนั้นค่ะแต่ว่ามันไปไม่ถึงค่ะ
<laughs> หลุดนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรเอาวันข้างหน้าแล้วกันเนาะ
จ้า ค่ะ
<laughs> เอาอันนี้เป็นอะไรพี่อันนี้เป็น
อันนี้คือ ตรงนี้เมื่อก่อนปลูกหน่อไม้ฝรั่ง
ครับ
ปลูกหน่อไม้ฝรั่งแต่ว่ามันไม่ตอบโจทย์ก็คือ กว่าจะได้กินกว่าจะได้เก็บ มากมายหลายหลายเรื่องค่ะ
ครับ
ก็เลยคิดว่าจะลงผักกูดค่ะจะเอาผักกูดมาเพิ่ม
อืม ครับ
ก็เลยเริ่มปลูกผักกูดแล้วก็ พอมีเบี้ยมะละกอน้องเขาทำเอาออกขายแล้วมันเหลือขี้เหร่ๆก็เลยเอาลงมาปลูกสลับ ค่ะ
อ๋อครับผม
พอเอามะละกอมาลงก็เอาพริกมาลงค่ะเอาพริกเอามะเขือมาลงเขาก็อยู่ร่วมกันได้ค่ะ
อ๋อผักกูดเนี่ยนะ
นี่ จ้า
ปลูกสลับกันไปก่อน
สลับกันไปก่อนเลยค่ะ
เดี๋ยวพอมันแตกแล้วเราค่อยตัดไอ้ต้นที่เราไม่ต้องการออก
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ก็จะวายแก่ตายไปเนาะค่ะอันนี้แก่ตายไปผักกูดก็จะขึ้นมา
อ๋อ ครับ
เริ่มขึ้นมา
ก็คือเราเอาใส่ร่มพวกต้นเล็กต้นน้อยอะไรไปด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะเราก็รดน้ำทีเดียวเลยไม่ต้องไป
อ๋อครับ
หลายอย่างค่ะ
สุดยอดครับ
ค่ะ
แล้วพี่มีวิธีการวางแผนจัดการ ลักษณะของสวนยังไงพี่เราแบ่งเป็นยังไงก็คือวันนี้พี่ให้น้ำฝั่งนี้เป็นโซนยังไงครับ
ถ้าถามว่าให้น้ำก็คือเราจะให้ทุกวันเลยให้ทั้งหมดเลย
อ๋อพร้อมกันเลย
พร้อมกันเลยค่ะอย่าง
อ๋อ
นี้ก็เปิดที่หัวนี้แล้วก็เปิดหัวนี้แล้วก็ไปเปิดอีกหัวหนึ่งค่ะ
ให้เช้ากับเย็น
ส่วนมากเย็นนี่คือให้แป๊บเดียว5 นาที
ครับ
แล้วก็จะสลับไปใช้หัวใหม่
อืม
ค่ะ
ผักกูดนี้เขาเป็นพืชชอบน้ำหรือว่า
ชอบน้ำค่ะถ้าเราให้น้ำช่วงเย็น ตื่นเช้ามายอดเขาก็จะอวบจะใหญ่
ครับ
น้ำหนักดีค่ะ
เขาชอบร่มไหมพี่
ชอบร่มค่ะชอบร่มลำไรค่ะ
ชอบร่ม เวลาเราปลูกนี่เราใส่ปุ๋ยไหม
ไม่ได้ใส่ค่ะ
รองพื้นอะไรไหม
ไม่ได้ใส่ค่ะ
ไม่ต้องรองพื้นเลย
ค่ะปลูกแล้วพอติดแล้วค่อยใส่ขี้วัวขี้ไก่แล้วแต่ที่เรามีค่ะค่อยใส่
พอเราทำดินเป็นพรวนๆเอาไปจิ้มเหมือนจิ้มผักเลย
ค่ะใช่ค่ะ แต่ว่าอันนี้เขาคือเขาจะไม่ชอบก็คือเคมี
แล้ว อ๋อไม่ปุ๋ยได้ไหม
ปุ๋ยเคมีนี่ไม่ได้
ไม่ได้เลย
ค่ะ
ต้องขี้วัว
ค่ะ เพราะว่ารากเขาจะลอยอยู่แค่ข้างบน
อ๋อมันเค็มเกินไปหรือว่ายังไงใช่ไหมพี่
เค็มค่ะเค็มค่ะใช้ไม่ได้เลยใบจะไหม้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
โอ้ระยะเวลาการเก็บผลผลิตนี่มันมีระยะนานแค่ไหนพี่ตั้งแต่เริ่มปลูกไปเนี่ย
ปลูกใหม่ๆถ้าปลูกหน้าแล้งอย่างนี้ก็จะประมาณ4 ถึง 5 เดือนค่ะแต่ถ้าปลูกหน้าฝนก็3 เดือน
ครับ
ค่ะ3 เดือนได้เก็บพอได้เก็บแล้วก็โอ้ยนานทีนี้9 ปี10 ปีแล้วแต่ ค่ะแล้วแต่การดูแลของเรา
ปัจจัยในการ ทำเกษตรแบบผสมผสานเนี่ยพี่คิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดนี่มันคืออะไรพี่
สิ่งสำคัญที่สุด มันส่วนมาก คือคนอื่นเขาก็ว่าทำแล้วจะไปขายที่ไหนนะคะแต่ว่าของเรานี่คือ
ครับ
มันทำไม่พอสำหรับการตอบรับของลูกค้า
ครับ
อย่างถนนเส้นนี้คนอื่นเขาก็ว่า ขายแล้วมันจะได้ขายไหม
ครับ
ค่ะนี่พอเราทำออกไปปุ๊บโพสต์ลงเฟซทีเดียวยโสก็ออกมาพนมไพรก็มา
ครับ
คนผ่านทาง ก็200-300นี่คือเอา2 ชั่วโมงก็พอค่ะไม่ต้องไปนั่งทั้งวันไม่ต้องไปขายที่อื่น
ครับ
สำหรับพืชผักที่ว่า เป็นพืชใบเนาะค่ะพืชแปลงแต่อันนี้คือเราส่งแม่ค้า
บางส่วนก็ส่งตามออเดอร์
ค่ะ
ที่ลูกค้าสั่งตาม Facebook
จ้ะ
ต่างๆด้วยนะครับพี่
ค่ะ ค่ะ
อืม
อันนี้ก็คือแม่ค้าแต่แถวบ้านเรานี่คือถ้าจะกินแต่ละทีก็คือต้องสั่งไว้ก่อนล่วงหน้าอย่างวันนี้พรุ่งนี้ค่อยได้
ก็คือไปถึงไปเด็ดเอากินเลยไม่ได้ <laughs> ต้องรอ
ไม่ได้ต้องรอเพราะว่ามันให้ลูกค้าไปหมดแล้ว
ครับต้องรอคิว
ค่ะ จ้ะ
รอยอดใหม่
ใช่ค่ะ
อ่ะไปกันต่อเลยพี่ไปทางไหนทางนี้ไปได้ไหม
<laughs> ไปได้ค่ะ
มะละกอนี่เป็นพันธุ์อะไรเนี่ยพี่เราขายยังไงอ่ะ
จะ มะละกอนี่คือจะมีแขกดำมีแขกนวลแล้วก็มีแก้วกลางดงค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีข้าง
ขายดีที่สุดนี่เป็นพันธุ์อะไรพี่
ก็คือลูกค้าเข้ามาเขาจะบอกว่ากรอบหมดเลย เขาจะมาเลือกเอาเลยเขาบอกว่า10
อ๋อ
บาทเข้าไปเลือกเอาเลย
ครับ
จะชอบลูกเล็กลูกใหญ่เข้าไปเลือกเลย
บุฟเฟ่
ค่ะเขาก็จะ หยิบเลยค่ะ
<laughs> ครับ
เพราะว่าเราทำในพื้นที่ของสาธารณะเนาะ
ครับ
เราก็เลยตอบ แบบ ถ้ามีอะไรที่พอแบ่งปันได้เราก็แบ่งแบบในราคาที่กันเองค่ะประมาณนั้น
ก็แบ่งไปเลย ครับ อ๋อ
จ้ะ
ก็คือเป็นธุรกิจในเชิงชุมชนเนาะพี่เนาะ
ค่ะค่ะ
โอ้ สุดยอดครับอันนี้ก็คือเป็นส่วนของแปลงผักเนาะพี่เนาะ
ค่ะ อันนี้เก็บหมดแล้ว
ครับ
เก็บหมดค่ะ
อันนี้เป็นผักอะไรพี่
อันนี้จะเป็นกวางตุ้งดอกค่ะ
เป็นพวกกวางตุ้งใช่ไหม
อันนี้ก็คือเก็บหมด ค่ะกวางตุ้งดอก
ที่เขาเอาไปทำ ดองปะ
อันนี้ไม่ได้ดองไม่ได้ดองค่ะอันนี้คือจะไปนึ่งใส่ปลาลวกผักลวกอะไรอย่างนี้ค่ะแล้ว
ไม่ได้ดองใช่ไหม ลวก จำจิ้มน้ำพริกอะไรก็กินกันไป
กินสดค่ะ จ้ะอันนี้มันคือหมดแล้ว
ครับผม
<laughs> จ้ะ
อันนี้ก็คือกวางตุ้งกินใบ
ค่ะอันนี้เป็นผักกินใบจะกินขนาดนี้เลยค่ะ
ครับ ครับแล้วปุ๋ยเรื่องในการดูแลรักษานี้พี่ใช้เป็นอะไรยังไงครับ
เล็กๆ อยู่นี่จะใช้เป็นน้ำหมักค่ะ
เป็นน้ำหมักใช่ไหมพี่
แรกๆก็จะปรุงดินก็ใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือนมาปรุงค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นก็คือน้ำหมักอย่างเดียว
ครับ
ค่ะจะเป็นน้ำหมักไข่เน่าอ่ะ
โอ้พี่ไปเอาแนวคิดการทำเกษตรแบบผสมผสานหรือว่าการปลูกสลับสับเปลี่ยนอะไรแบบนี้มายังไงอยากที่ไหนอะไรยังไงพี่
ก็ที่แรกเนาะค่ะที่แรกเรา คือทำคนเดียวมันทำไม่ได้เราก็ไปเข้าในกลุ่มเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์อำเภอพนมไพรค่ะ
ครับ
พอเข้าไปก็มีโอกาสได้ไปศึกษาดูงานที่โน่นที่นี่ก็เอามาใช้ใน สวนค่ะเอาแนวคิดของเขามาใช้ในสวนมั่งอะไรที่พอทำได้ค่ะ
ครับ ครับ
ก็เริ่มพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
ระยะเวลาในการพี่ทำมันเนี่ยมันระยะเวลากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ถ้ารวมทั้งหมดก็เกือบจะ6 ปีแล้วค่ะแต่ที่ย้ายมาอยู่นี่ยังไม่ถึง3 ปี
อืม
เดือนพฤษภาวันที่1 พฤษภาถึงจะครบ3 ปีค่ะที่เข้ามาอยู่ที่นี่
ครับ ก็คือเริ่มปลูกฝังมาตั้งแต่เริ่มชอบทำมาเนี่ย6 ปีแต่เพิ่งขยับขยายมาอยู่ปีที่3
ค่ะ จ้ะ ค่ะ จ้ะ
ที่นี่ที่เต็มรูปแบบ
ค่ะเมื่อก่อนพื้นที่มันเล็กค่ะทำอะไรได้ไม่เยอะค่ะ
อืม ครับ อ๋อครับ
ค่ะ
ก็มีปลูกมะละกอมีอะไรแล้วเราไปขายที่ไหนยังไงเนี่ยพี่
เป็นมะละกอนี่ก็เอาออกขายที่นี่แล้วก็คนมาซื้อค่ะ
ครับ
คนมาซื้ออย่างที่เหลืออยู่นี่ก็คือเป็นงานบวชเขาจองไว้
สั่งไว้
สั่งไว้
โอ้สั่งไว้ข้ามเดือนเลย
จ้ะ ยังเมื่อวันสองวันที่แล้วก็ไป ทำโรงทานส้มตำของอบต.ที่เขาแข่ง้กีฬา
โอ ครับ
ค่ะมีอะไรที่เราพอตอบแทนเขาได้เราก็
แบ่งปัน
ค่ะ
พี่คิดว่าในการทำแบบเนี้ย พี่มาถูกทางไหมตอบโจทย์
ตอบโจทย์
ขนาดไหน
ตอบโจทย์ได้ 100% เลยค่ะ
ได้ 100%
ค่ะ
รายได้ล่ะพี่มันเป็นยังไง
คือ
มันตอบโจทย์ด้วยไหม
รายได้ก็ตอบโจทย์ได้ถ้าคิดเฉลี่ยอย่างทั้งหมดในฟาร์มนี่เนาะค่ะ
ครับ
ในฟาร์ม ถ้าสมมุติว่าวันนี้เราเก็บผักกูดน้อยเราก็ขายพวกนี้
ครับ
ขายอย่างอื่นผสมผสานกันไป
ครับ
ค่ะ ยกเว้นเป็นดินปลูกกับมูลไส้เดือน
ครับ
ค่ะเฉพาะผักก็จะเฉลี่ยแล้วมันจะตกอยู่ที่วัน 1,100 200 300ประมาณ
ครับโดยเฉลี่ยใช่ไหมพี่โอ้โห
ค่ะ แต่ถ้าเป็นดินปลูกเพิ่มมีออเดอร์ดินปลูกเพิ่มอันนี้ก็ว่ากันไปใหม่
วันละพัน
จ้ะ
ครับแล้วต้นทุนล่ะพี่
ต้นทุนก็จะมีแต่ขี้วัว
ครับ
ที่เราซื้อเข้ามา
ครับ
ค่ะ
กับต้นพันธุ์ตอนแรก
ต้นพันธุ์ตอนแรก
เอาตอนแรกๆพี่ลงทุนไปเท่าไหร่ต้นทุน
ต้นทุนผักกูด350 บาท
เงินหลักจากหลักร้อย
ค่ะ
ตอนนี้ได้กำไรหลักพันโอ้โห
350 บาท <laughs> มันก็
มันหน้ามือไปหลังมือเลยนะพี่
ค่ะ ผักกูดเริ่มแรกอยู่ที่350 บาทอันนี้เป็นราคาผักกูดต้นละ3
ครับ
บาท50 บาทก็คือค่าส่ง
ครับ
ค่ะ
โอ้โห น่าเหลือเชื่อ
ค่ะ
มันทำได้จริง
ค่ะ <laughs> แล้วเมื่อก่อนสั่งผักกูดนี่คือเราต้องแชร์เพจให้เขาด้วย
ครับ
ถ้าไม่แชร์เพจเขาก็ไม่ส่งเขาก็บอกว่ามันล่าช้าประมาณนั้นก็ต้องแชร์ให้เขาค่ะแล้วเขาค่อยส่งให้
<laughs> ครับ อ๋อ ก็คือเป็นการตลาดของเขา
ค่ะได้ยากมากได้มาปลูก
โอ้สุดยอด
<laughs> กว่าจะผ่านมาได้ค่ะ
ครับล้มลุกคลุกคลานมา
ค่ะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาเจริญเติบโตแบบไหนเขาชอบยังไงเขาขยายพันธุ์แบบไหนไม่เคยรู้ไม่เคยศึกษา
มันขยายพันธุ์ทางไหนพี่
ทางรากค่ะ
ทางราก
รากความชื้นออก
ไม่ใช่ต้นหรือว่าเม็ด
ค่ะความชื้นออกไปไกลแค่ไหนเขาก็จะออกไปไกลถึงนั่นค่ะใช่ค่ะ
ไปตามราก โอ
ไป้ตามรากเลย
ชอบดินแบบไหนพี่
ก็ดินทรายได้ดินร่วนได้ค่ะ ดินเหนียวก็ได้ขอให้มีร่มลำไร
อ๋อ
ค่ะ
ครับปลูกแรกๆนี่ ต้องมีร่มลำไร
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลย
ปลูกกลางแจ้งเลยมาใหม่ๆเพียวๆเลยค่ะปลูกกลางแจ้งพื้นตรงนี้
กลางแจ้งเพียวๆอย่างนี้เลย
ที่เราปลูกใหม่ๆเนาะค่ะ แดดจัดจ้านมาก <laughs> แล้วก็ลงผักกูดพอลงผักกูดเสร็จ ก็เอาพริกไปลงค่ะเอาพริกนี่พริกที่เหลืออยู่นี่เกือบ3
ครับ
ปีค่ะ
ครับ
เอาพริกไปลงเอาหัวไชเท้าไปลงข้าวโพดไปลง
ครับ
ในแปลงผักกูด
ครับ
ค่ะ พอผักกูดเราเริ่มอยู่ได้ค่ะเริ่มอยู่ได้ พวกนั้นก็วายตายหมดพอดีค่ะอันนั้นก็
เอาลงแรกๆนี่ประสบผลสำเร็จเลยไหมจากทุน350ตอนนั้น
สำเร็จเลยค่ะ
ครั้งเดียวสำเร็จเลย
ครั้งเดียวค่ะ
ไม่มีล่ำไรไม่มีสั่งเพิ่มไม่มีตาย
ไม่มี <laughs> ไม่ค่ะ
โอ้ถือว่า
ครั้งเดียวนี่คือ350 บาทนี่คือ100 ต้น
ครับ
100 ต้นแล้วก็มาเอามากองกันไว้ก่อนเนาะมันไม่มีพื้นที่ก็มากองกันไว้ก่อนค่ะหลังจากนั้นก็ค่อยมาขยับออกขยับออกก็จะได้ประมาณแปลงเนี่ยแปลงไม่ใหญ่ค่ะ
ครับ อืม
จะเหลือตายมั่งเพราะว่าไก่เขี่ย
ครับผม
เหลือรวมๆก็น่าจะไม่เกิน60 ต้น
ครับ
ค่ะจาก 100
แล้วก็ขยาย
แล้วก็ขยายออกมาเรื่อยๆ
เรื่อยๆมา ระยะการขยายนี่ประมาณกี่เดือนพี่เขาถึงเริ่มขยาย
4-5 เดือนค่ะ
4-5 เดือนก็เริ่มแตกเริ่ม
ใช่ ค่ะ
เลื้อยแล้ว
จ้ะ ค่ะ
อ่ะเห็นว่ามีดินปลูกด้วยพาพี่น้องไปชมแน่มันเป็นดินปลูกอะไรแบบไหนยังไงพี่มันถึงทำให้ต้นผักกูด
ค่ะ จ้ะ ทางนี้ค่ะ
งามขนาดนี้ ไปดูเคล็ดลับ
ค่ะ
การปรุงดินของพี่ นะครับ ก็คือเป็นดินที่เราปรุง
ค่ะ
เพื่อเอาไปเสริมใช่ไหมพี่
จ้า อันปรุงดินแล้วก็ อันดินที่ว่านี้คือเราจะใช้เพราะใช้สำหรับปลูกลงกระถางลงอะไรมั่งค่ะ
ครับ
แล้ว ส่วน
ก็คือทำได้ทุกอย่างไม่ใช่เฉพาะแค่ผักกูดเนาะ
ค่ะ จ้าที่เหลือเราก็มาทำขายแบบนี้ค่ะ
ครับ
เป็นแบรนด์ของเราเอง
อันนี้ก็คือเป็น
อันนี้เป็นดินปลูกค่ะดินปลูกผสมมูลไส้เดือน
มูลไส้เดือน อ๋อเป็นดินปลูก ครับผม
ส่วนอันนี้ไส้เดือนที่ร่อนแล้วมันจะเหลืออยู่แค่2 กระสอบนี่ค่ะ
ครับอันนี้พี่เขาเอาไปขายยังไงในราคาส่งราคาปลีกยังไงพี่
อันนี้คือราคาปลีกก็6 ถุง 100ถ้าเราไปส่งเนาะค่ะ
ครับผม
แต่ถ้าเขามารับเองก็7 ถุง 100
ครับ
ค่ะแต่ถ้าส่งเยอะๆ300 100 300ก็อีกราคาหนึ่ง
ครับ
จ้ะ
อ๋อก็คือแล้วแต่ออเดอร์
ค่ะ
แล้วก็ แล้วแต่ลูกค้าค่าประจำค่าไม่
ค่ะ
<laughs> อ่ะอันนี้คือเคล็ดลับ
ค่ะ
ในการ ทำให้พืชผักของเรามันสวยงาม
ค่ะก็คือไส้เดือนนี่เลย
มันคือไส้เดือน
ค่ะ
มันคือไส้พันธุ์อะไรพี่
African Nightcrawler ค่ะหรือเรียกง่ายๆก็คือ
หรือ
AF
AF
ค่ะตัวั
ส้นๆเนี่ยนะ
จ้ะนี่คือตัวแรกที่ทำให้อยากมาอยู่บ้าน
ครับ
คือตัวนี้เลยค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวริเริ่มก่อนที่จะไปผักกูด
ใช่ค่ะตัวริเริ่มให้หวนกลับมาอยู่ที่บ้าน
ครับ
ค่ะ
มันคือไส้เดือน
ค่ะ
พอไส้เดือนแล้วเราก็เลยต้องหาพืชตัวอื่นที่เอามาควบคู่กับตัวไส้เดือนได้
ใช่ ค่ะ ค่ะ
โอ้ สุดยอดมากครับพี่
<laughs>
ก็คือมีแนวคิดในการ ร่วมกันผสมผสานในการ เอาดิน จากไส้เดือนไปผสมกับการปลูกผักต่าง
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ต่อยอดจากปุ๋ยมูลไส้เดือนนี่คือ พอได้เป็นปุ๋ยแล้วนะคะก็เลยมาคิดว่าเราจะต่อยอดยังไงจากปุ๋ยมูลไส้เดือนก็เลยต่อยอดออกมาเป็นดินปลูกผสมมูลไส้เดือน
ครับ ครับ โอ้
จ้ะ
พัฒนาไปอีก
ค่ะ
ไม่หยุดนิ่งแค่การเพาะ
<laughs> ค่ะ
สามารถแปลเป็นสินค้าอย่างอื่นขายเพิ่มไปอีก
ค่ะ ค่ะ
จากตัวไส้เดือน
ค่ะ
ครับ อ่ะมันเป็นตัวยังไงพี่ ดูได้ไหมเอ่ย
ดูได้ค่ะ
อ๋อ
นี่ค่ะ
ก็คือมันแตกต่างจาก ไส้เดือนบ้านเรายังไงพี่
จะแตกต่างจากไส้เดือนบ้านเราไส้เดือนบ้านเราจะตัวออกสีดำๆเนาะค่ะ
ครับ
อันนี้จะเป็นสีออกน้ำเงินนิดนึงนะคะ
ครับ
แล้วไส้เดือนบ้านเราจะเป็นตัวกลมค่ะ
ครับ
ส่วนอันนี้ท้องเขาจะแบนค่ะ
ครับ
นี่ African Nightcrawler ท้องจะแบน
อ๋อ
ค่ะ
เอาไอ้ที่เขาค่ายกันนั่นมันคือพันธุ์อะไรยังไงกันพี่
ก็จะมีเขาเรียก tiger นะคะ tiger จะเป็นแบบนี้ตัวเล็กค่ะ
ครับ ครับ
นี่ตัวเล็กหางสีเหลืองๆนะคะ
ครับ
อันนี้ตัวเล็ก
อันนี้แล้วพี่ซื้อมานี่ในราคาเท่าไหร่ยังไง
อัน ตอนนั้นซื้อมาใหม่ๆกิโลละ600ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ก็ขาย กันเองก็ราคา400ค่ะ
อ๋อ
ถ้าส่งก็ 500
ก็คือซื้อเป็นกิโล
ค่ะกิโล
โอ้แล้วเอาอะไรให้มันกินพี่
อันนี้จะเป็นขี้วัวค่ะ
ครับ
จะให้เป็นขี้วัวถ้ามีเปลือกผลไม้เปลือกมะละกอเปลือก พืชผักแล้วค่อยมาให้อีกทีหนึ่งอันนี้เพิ่งลงประมาณยังไม่ถึงอาทิตย์ค่ะเพิ่งร่อนเสร็จนะคะ
ครับ อื
แล้วเขาก็จะมีกากแบบนี้เพราะว่ายังย่อยไม่หมดค่ะ
มครับ ครับ
ถ้าย่อยหมดเขาก็จะเป็นร่วนๆเลยร่วนๆเลยค่ะนี่อย่างนี้ค่ะ
ครับ
นี่คือมูลของเขา
แล้วเดี๋ยวเราก็คือต้องไปร่อนแยกกากแยกอะไรใช่ไหมพี่
จ้ะ ค่ะ
โอ้โอเคเอาก่อนจะจากไปพี่มีแนวคิดฝากถึงคนที่กำลังอยากจะทำเกษตรแบบผสมผสานแบบนี้ไหมพี่
ก็อยากจะฝากถึงเกษตรกรที่คิดอยากจะหวนกลับมาอยู่ที่บ้านนะคะอยากให้เปิดใจลองทำดูค่ะ
ครับ
ทำคือเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำทีละอย่างค่ะ
ครับ ครับ
ทำไปเรื่อยๆไม่ต้อง เร่งไม่ต้องรีบว่าจะให้สำเร็จเลยทีเดียวนะคะค่อยๆทำไปคือขยับขยับไปเรื่อยๆศึกษาดูค่ะอย่างผักกูดอย่างนี้ก็คือ
ครับ
เป็น ยอมรับว่าตอบโจทย์ได้ดีมากนะคะสำหรับเกษตรกรยุคใหม่นะคะ
ครับ อืม
ที่คิดว่าบางคนคิดว่าทำแล้วจะไปขายที่ไหนทำแล้วจะไปขายที่ไหน ทุกวันนี้คือเราขายทางโทรศัพท์
ครับ
มีโทรศัพท์เครื่องเดียวนี่คือเท่ากับตลาดใหญ่เลย
ขายตรงเลย
ขายตรงเลยจ้ะ
อื ม
ดีมากค่ะ
ครับเอาฝากกำลังใจถึงที่ผู้กำลังเจอปัญหาแล้วก็ ท้อแท้ล้มเหลว
ค่ะ
ว่าควรจะไปในทิศทางไหนดีพี่
ถ้าท้อแท้ล้มเหลวอย่างนี้คือตัวเองก็เคยเจอเคยผ่านมาเหมือนกันค่ะ
ครับ
ยัง เคยผ่านมา ก็หนักอยู่เหมือนกันค่ะ ก็สู้ค่ะต้องสู้ค่ะ
ครับ
คิดว่า มันต้องมีสักวันแหละค่ะที่เราจะ สำเร็จนะคะความสำเร็จบางที
ครับ
บางคนเขาก็รอเป็นสิบสิบปีก็มี ค่ะแต่มันก็อยู่ที่ว่าทิศทางที่เราจะไป
อืม อยู่ที่โอกาสเราเลยเนาะ
ค่ะ
ครับ มีช่องทางการติดต่อไหมพี่ท่านใดสนใจในเรื่องการเข้ามาชมหรือว่าศึกษาหาข้อมูลหรือว่า พันธุ์ในการเอาไปต่อยอดในการปลูกพี่
ค่ะช่องทางการติดต่อนะคะก็จะมี Facebook ก็คือสิริไส้เดือนฟาร์มนะคะแล้วก็เพจก็คือผักกูดอินทรีย์ของดีเมืองแสน
ครับ ครับ
ค่ะส่วน ID Line ก็ เบอร์โทร 0959437010 ค่ะชื่อไลน์ก็สวนเกษตรชุมชนค่ะ
ครับ ครับ ก็สามารถติดต่อสอบถาม
จ้ะได้
เข้ามาก่อน เข้ามาเยี่ยมชม
ค่ะ
หรือว่าติดต่อสอบถามการปลูกการเพาะเลี้ยงอะไรต่างๆเข้ามาได้เนาะพี่เนาะ
ค่ะ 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 จ้ะ
ครับวันนี้นะครับนัดก็ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมนะครับเกษตรฟาร์มยุคใหม่นะครับก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับว่านัดนะครับจะไปเยี่ยมชมสวนเกษตรแบบผสมผสานแบบนี้ที่ไหนนะครับ วันนี้นะครับนัดนะครับกับพี่ศิรินะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
จ้าสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ